ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะพี่เน่ก็ยังอยู่กับเครื่องชงกาแฟแคปซูล Cosmo Home Cafe นะคะแต่ว่าคลิปวันนี้พี่เน่จะมาทำเป็นเมนูชาเขียวเย็นบ้างละค่ะ สวัสดีค่ะพี่เน่ Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะพี่เน่ก็ยังอยู่กับเครื่องชงกาแฟแคปซูล Cosmo Home Cafe นะคะแต่ว่าคลิปวันนี้พี่เน่จะมาทำเป็นเมนูชาเขียวเย็นบ้างละค่ะสำหรับ Cosmo Home Cafe นะคะพี่เน่ก็เคยบอกแล้วเนาะว่าเป็นเครื่องชงกาแฟที่เหมาะกับทุกบ้านควรจะมีหรือว่าออฟฟิศสำนักงานหรือว่าแม้แต่รีสอร์ทโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะถามว่าทำไมก็เพราะว่า Cosmo Home Cafe เนี่ยค่ะก็คือเขาก็จะมีอะแดปเตอร์ให้เราทั้งหมดสี่อะแดปเตอร์นะคะทีนี้วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำชาเขียวเย็นกันค่ะพี่เน่ก็จะเลือกเป็นอะแดปเตอร์อันนี้นะคะก็คืออะแดปเตอร์ที่สำหรับใส่กาแฟสดบดนะคะหรือว่าใส่ชานะคะก็จะเป็นแบบบาสเกตใหญ่แบบนี้นะคะทีนี้เวลาที่เราจะชงชาเขียวนะคะพี่เน่ก็ใช้เป็นชาเขียวไต้หวันของ Oriental Coffee เนี่ยแหละค่ะพี่เน่ก็จะมาใส่ชานะคะก็สำหรับชาเขียวค่ะเราสามารถใส่มาคือแบบแค่หนึ่งช้อนตวงของเครื่องชงที่เขาให้มาเนี่ยก็พอนะคะไม่ไม่ต้องเต็มบาสเกตเหมือนกับแบบชาไทยก็ได้นะคะเพราะว่าชาเขียวตัวนี้คือเข้มข้นมากเนี่ยค่ะคือใส่แค่หนึ่งช้อนตวงที่มากับเครื่องเท่านั้นเองนะคะเสร็จแล้วค่ะเราก็ใส่ลงไป พี่เน่ก็ปิดนะคะแล้วก็ใส่อะแดปเตอร์เข้าเครื่องเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมีการปล่อยน้ำชานะคะก็คือก็จะเป็นการทำที่เหมือนชาไทยนั่นแหละค่ะแต่เพียงแต่ว่าความแตกต่างก็คือชาเขียวเนี่ยเราจะใส่น้อยกว่าใบชาไทยไม่อย่างนั้นแล้วเดี๋ยวจะเข้มเกินไปนะคะกดปุ่มไหนก็ได้นะคะแค่ให้น้ำนะคะเขาผ่านผงชาผ่านใบชาออกมานะคะแล้วก็มีไหลลงมาที่แก้วเรานิดเดียวพอค่ะเอาแค่แบบพอเราเห็นน้ำก็กดหยุดได้เลยนะคะลองดูความไวของแต่ละคนนะคะว่าได้น้ำออกมาแบบเยอะมากเยอะน้อย จริงๆคือแค่น้ำออกมานิดเดียวพอแล้วค่ะ นี่แค่นี้เลยอย่างนี้เลยแล้วเราจะแช่ไว้ยี่สิบห้าวินาทีนะคะพี่เนี่ยค่ะพี่เน่ก็ตั้งเวลานะคะยี่สิบห้าวินาทีซึ่งจริงๆแล้วก็ชาของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะอาจจะต้องไปลองปรับหาดูนะคะว่าปริมาณชาที่ใช้หรือว่าเวลาที่แช่ค่ะเป็นยังไงเนาะอ่ะโอเคยี่สิบห้าแล้วนะคะพี่เน่ก็จะกดปล่อยออกมานะคะให้ได้น้ำชาที่เอ่อสี่ออนนะคะอ่ะกดเลยอันนี้เป็นสูตรที่ใช้ชาเขียวของ Oriental Coffee นะคะคือกลิ่นมะลิมาแบบแล้วไม่ได้ไม่ได้แบบเป็นมะลิที่แบบจ๋าเกินไปนะคะแค่แบบหอมละมุนละมุนเท่านั้นเองเอา ไม่ได้แช่แล้ว อ่านี่นะคะหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาทำเป็นชาเขียวดำเย็นกันก่อนเลยนะคะสำหรับชาเขียวดำเย็นพี่เน่ก็จะใส่ตัวน้ำเชื่อมนะคะนี่ก็จะเป็นน้ำเชื่อมของมิตรผลนะคะก็แต่ใครใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้เนาะอ่ะพี่เน่จะใส่ลงมาที่ สามสิบมิลลิลิตร นะคะอันนี้จะเรียกว่าเป็นสูตรหวานปกตินะคะแต่ว่าถ้าใครหวานมากหวานน้อยใส่ที่ตัวเองชอบได้เลยหรือว่าจะใส่เป็นแบบน้ำตาลเทียมหรือสารให้ความหวานอื่นๆก็แล้วแต่เลยเสร็จแล้วนะคะเราก็คนค่ะอ่าแค่นี้เลยนะคะเพราะว่าน้ำชาเขายังร้อนอยู่ค่ะแต่ว่าถ้าเราทำเป็นเบสชาไว้แบบนี้นะคะเราสามารถที่แบบว่าเติมน้ำเปล่านิดนึงก็ได้นะคะเพราะว่ามันอาจจะไม่เต็มแก้วแต่เนี้ยคือด้วยความที่ว่าน้ำชายังร้อนอยู่นะคะแล้วก็ใส่น้ำเชื่อมไปก็จะกลายเป็นชาอุ่นๆเราสามารถใส่ในน้ำแข็งได้เลยเข้มเลยค่ะ อ่าน้ำแข็งหนึ่งแก้วนะคะมาแล้วค่ะเสร็จแล้วเราก็เทน้ำชานะคะลงได้เลยค่ะนี่แค่นี้เราก็ได้เป็นชาเขียวดำเย็นได้แล้วนะคะถ้าหากว่าใครอยากจะได้เป็นแบบชาเขียวมะนาวอะไรเงี้ยนะคะก็เติมน้ำมะนาวลงไปได้เลยค่ะนี่แค่นี้เลยเรียบร้อยเป็นไงคะ สีสวยน่าทานเนาะอ่ะเดี๋ยวพี่เน่มาทำอีกเมนูหนึ่งนะคะก็จะเป็นชาเขียวนมเย็นค่ะเดี๋ยวเรามาทำชาเขียวนมเย็นกันอีกทีหนึ่งนะคะก็รีไวซ์วิธีการทำชาเขียวค่ะก็เหมือนเดิมนะคะเราจะใช้ช้อนที่มากับเครื่องเนี่ยค่ะช้อนที่เขาให้มานะคะที่มี tamper เนี่ยค่ะใส่ไปแค่คือแค่หนึ่งช้อนพอดีพอดีแบบนี้นะคะแค่นี้เลยไม่ไม่ไม่ต้องแบบใส่พูนหรือใส่กดอะไรเลยนะคะนี่ค่ะแค่นี้เลยค่ะใช้น้อยมากนะคะเสร็จแล้วเราก็กดปิดได้เลยค่ะแล้วเราก็มาใส่ นี่ค่ะเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวเราจะให้น้ำชาเขาลงมานิดเดียวนะคะนิดเดียวอ่ะพอน้ำชาลงมาแล้วก็กดปิดเลยนะคะ เนี่ยค่ะเห็นน้ำชาไหลลงมาปุ๊บกดปิดเลยค่ะแล้วก็ตั้งเวลาเลยนะคะยี่สิบห้าวินาทีค่ะ อ่ายี่สิบห้าวินาทีเรียบร้อยนะคะกดปิดค่ะแล้วก็กดน้ำชาลงมาสี่ออนหรือว่าหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรนะคะ กลิ่นชาหอมมากบอกเลยคือแบบหอมทั้งชาหอมทั้งมะลิอะจริงอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรนะคะได้มาเรียบร้อยค่ะนี่เลย นี่นะคะเดี๋ยวพี่เน่ก็เอานมผสมค่ะมาใส่ชาชาเขียวนมเย็นเนาะอ่ะเดี๋ยวเราใช้นมผสมนะคะหวานปกติที่หนึ่งออนครึ่งนะคะแต่ว่าถ้าใครแบบชอบหวานๆหน่อยอาจจะไปสองออนก็ได้นะคะอันนี้คือนมผสมหนึ่งออนครึ่งก็คือนมข้นหวานหนึ่งออนแล้วก็ข้นจืดครึ่งออนนะคะหรือว่าสามสิบมิลลิลิตรกับสิบห้ามิลลิลิตรค่ะนี่นะคะพี่เน่ก็ใส่ไปเลย สำหรับพี่เน่คือหวานแค่นี้คือโอเคแล้วแต่ว่าแต่ว่าถ้าใครที่แบบว่าชอบหวานๆนะคะพี่เน่แนะนำว่าให้เพิ่มเป็นสองออนเลยเนาะเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ชาเขียวเนี่ยค่ะน้ำชาของเราเนี่ยค่ะใส่ลงไปเห็นสีไหมคือสีดีมากเสร็จแล้วนะคะคนเข้ากันแล้วเราก็เติมน้ำแข็งเต็มแก้วได้เลยค่ะอ่าน้ำแข็งมาใส่นะคะเชื่อม น้ำแข็งเต็มแก้วเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ top หน้าด้วยนมสดเย็นได้เลยนะคะ ชาเขียวนมเย็นเป็นไง ง่ายไหม ง่าย เป็นไงคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าค่ะว่าชาเขียวดำเย็นแล้วก็ชาเขียวนมเย็นเนี่ยค่ะ ที่พี่เน่ชงด้วยเครื่องชงกาแฟ Cosmo Home Cafe เนี่ยค่ะ จะได้รสชาติของชาเป็นยังไงเข้มข้นหรือเปล่า มาชิมกัน เดี๋ยวเรามาชิมแก้วแรกกันก่อนนะคะ ชาเขียวดำเย็น อืม คือแบบว่าเข้มแล้วก็หวานแบบกำลังดีมากเลยนะคะ บอกเลยว่าแบบเมนูชาดำเย็นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาไทยดำเย็นหรือว่าชาเขียวดำเย็นนี่คือแบบดีดี อันนี้จริงนะ จริงนะ คือสูตรนี้แบบอร่อยเลยอะอ่ะ มาชาเขียวนมเย็น อืมจะบอกว่าดื่มได้หมดแก้วสบายมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าเนี้ยค่ะเราสามารถที่จะแบบว่าทำชาทำน้ำชาเนี่ยจากเครื่องชงกาแฟ Cosmo Home Cafe นะคะได้เข้มข้นเรียกว่าไม่แพ้เราชงจากเครื่องใหญ่เลยนะคะ แต่เพียงแต่ว่าก็ต้องเข้าใจเนาะสมรรถนะการทำงานของมันต่างกัน แต่พี่เน่มาแชร์ให้ดูค่ะว่าเราทำได้นะคะ ก็ใครอยากจะให้พี่เน่มาแชร์เมนูอะไรนะคะ ที่ชงด้วยเครื่องชงอะไรก็แล้วแต่ก็บอกมาได้นะคะ เดี๋ยวพี่เน่จะหาเมนูดีๆ แล้วก็เมนูอร่อยๆนะคะ ความรู้ดีๆมาแชร์ให้ค่ะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยค่ะ กดติดตาม subscribe Oriental Coffee Channel กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่พี่เน่มีคลิปดีๆมาอีกค่ะสำหรับวันนี้นะคะกับชาเขียวดำเย็นแล้วก็ชาเขียวนมเย็นค่ะ ที่เราชงด้วยเครื่องชงเล็กๆนี่แหละ Cosmo Home Cafe ค่ะ ใครที่มีเครื่องนี้อยู่ไปลองทำกันเลยนะคะ อร่อยมากๆค่ะ ขอบคุณมากที่ติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ